สวัสดีครับ ผมชื่อแพนครับอายุ สี่สิบสอง ปีแล้วทำงานขายอาหารตามสั่ง ทั้งขายอาหาร ทั้งส่งอาหารให้ลูกค้า แล้วก็ไปตลาดด้วย กลางคืนเนี่ยผมจะเจ็บหัวเข่า บางทีเจ็บจนเดินไม่ได้เลยครับ และกระดูกสันหลังของผมเนี่ยมันก็เจ็บเหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยผมก็ปวดที่ขา ต่อมาเนี่ยก็ปวดที่ข้อเข่า ตอนนั้นเนี่ยผมยกขาไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องไปหาหมอกันเลย หมอเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม กินยาก็ไม่หาย แล้วพอดีมีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเขาแนะนำให้ผมกิน Boca เขาบอกว่ามันดีจริง ผมก็เลยลองพยายามกินมาได้สองอาทิตย์แล้วครับ มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วตอนนี้มันก็ดีขึ้นมากด้วย เข่าเนี่ยไม่เจ็บแล้ว ไม่มีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วด้วย แต่ตอนเดินเนี่ยต้องระวังหน่อย เพราะว่าผมเนี่ยเป็นมาหลายปี มันก็ต้องใช้ระยะเวลารักษานานละครับ จากวันแรกที่กินนับถึงตอนนี้ก็ประมาณสามเดือนแล้ว ผมเดินคล่องแล้ว ไปตลาดได้ทุกที่ทุกเวลาเลย เมื่อเช้าเนี่ยก็เพิ่งเดินไปซื้อของที่ตลาดมา กะว่าจะไปเอามาขายวันนี้แหละ เอาจริงๆผมรู้สึกเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเขาตัวนี้มันดีจริง ผมยอมรับเลย และผมเนี่ยก็ยังทานมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ใครที่มีปัญหาแบบผมเนี่ยควรหา Boca มาลองทานดูนะครับ ผมเนี่ยต้องขอบคุณคุณหมอเดชานะครับ เพราะทานตัวนี้ไปเนี่ยถูกใจมากๆ ถ้าใครที่มีอาการปวดหรือป่วยเป็นโรคเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลหรือไปผ่าตัดเลย และผมก็ชอบคำสุดท้ายที่แพทย์เขาบอกมาเนี่ยแหละครับว่ารักษาหายแล้วจะไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก ขอบคุณมากๆเลยครับ